สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้าปืน Super Cap Gun มาพร้อมกับลูกกระสุนนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะฮะ เราขายเพียงราคา 60 บาทเท่านั้นครับ นี่รับรองได้ว่าท่านจะได้เอาไปยิงกันแบบมันมาก ผมบอกเลยว่ามันมาก ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 60 บาท พร้อมกับลูกกระสุนนะฮะ นี่เอาไปเลย นี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูกันครับ <coughs> ก็ค่อยๆแกะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นนิยมเลยนะครับ ลูกค้าซื้อกันไปเยอะมากเลยครับ ต้อง <coughs> ระวังของลอกเลียนแบบนิดนึงนะครับ เพราะว่าของเลียนแบบเนี่ยยิงไปไม่กี่ทีก็ แตกแล้วครับ พัง นะฮะ <coughs> นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาพร้อมกับนี่ปลอก แล้วก็นี่ครับผม อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ก็จะมีตามนี้ครับ สิ่งที่จะได้ไปนะครับ ในราคา 60 บาทนะครับ นี่ครับ ไกลครับ แข็งแรงมาก แข็งครับผมบอกเลย แต่ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ถือว่าอยู่ในลักษณะที่โอเคเลยทีเดียว นี่ฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ฮะ หนืดครับหนืด ผมบอกเลยว่า แน่นอนที่สุด สิ่งที่เราต้องดูนะครับ เป็นอันดับที่2นะฮะ นี่ เหล็กที่เอาไว้ตอกนะครับ ตัวตอกอยู่นี่ ตัวนี้เป็นแผ่นรอง ตัว เหล็กรองนะครับ นี่เห็นไหม เหล็กแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นี่ ไงฮะ กิ๊กก๊อกที่ไหนดูสปริงซะก่อน อยู่ข้างในเห็นไหม อ่ะฮะ ทุกอย่างเราก็ ซ่อมได้ครับ คือเป็นของเล่นย้อนยุคโบราณก็ได้ฮะ นี่ เอาไว้ไล่หมา ไล่นก ได้หมดครับ หมานี่วิ่งกระเจิงเลยผมบอกครับ <laughs> นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูก็ได้ อ่ะ ลืมบอกไปตัวนี้นะฮะ เห็นไหมปึ๊บ แล้วก็ใส่ข้างหน้าครับ เพื่อความสวยงาม เผื่อว่ามันจะแบบ เสียงมันจะดังขึ้นนะ <laughs> ปกติผมไม่ค่อยได้ใส่หรอก เพราะว่ามันเป็นสีส้มไง อ่ะฮะ แต่ก็แถมไป นี่ฮะ ลักษณะมือครับจับ เนี่ยขนาดเท่านี้ครับ ก็ถือว่าโอเคฮะใช้ได้ ยิง ใช้ได้เลย มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเป็นแบบเหล็กนะไอตัวนั้นขายอยู่280ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะแต่ว่าจะได้รับความนิยมน้อยกว่าเพราะตัวนี้มัน ซื้อเร็วขายเร็วไง ไอตัวนั้นจะแข็งแรงจริง ก็จะหนักๆอยู่ แต่ก็ เล่นกันไปนานๆนะ ประมาณนั้นครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย โอเค แกะลูกกระสุนก่อน ก็ลูกกระสุนนะฮะก็จะเป็นระบบ8นัดนะครับ นี่ฮะ8นัด เราก็ใส่ลงไปเลยครับ เอาละครับ เราก็ใส่แก๊ปเข้าไปนะฮะเรียบร้อย หมุนหมุนนิดนึง ประมาณนั้นใส่เข้าไปนะฮะเรียบร้อย ไม่มีของแข็งนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะทำการเทสยิงกันดูนะฮะ ยิงอะไรดี ยิงนี้จะล้มไหม โอ้โห โดนยิงไปแล้ว โอ้โห ผมบอกเลยว่าเสียงดังมาก ไล่หมานี่ มันแน่นอน ไล่หมานี่หมาวิ่งกระเจิงเลยผมบอกให้ฟัง นี่ แถมกันไปเลยครับนี่ มีตามนี้เลย60 บาท นะ สินค้าคุณภาพแน่นอน ไม่ต้องเสิร์ฟ เอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่ มันจริงๆผมบอกเลยอ่ะใครสนใจก็อย่าลืม สั่งจองได้ครับผมไม่ต้องจองหรอก inbox เข้ามาได้เลยหรือว่ากดสั่งได้เลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับ